สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวอิสานบ้านทุ่งเนาะจ้าก็จะมาเฮ็ดวุ้นมะพร้าวสู่กิน อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนที่เฮาเตรียมไว้เฮาก็จะแกะไว้เป็นแบบนี้แล้วจ้าแล้วเฮาก็จะเทน้ำมะพร้าวนี่ออก ใส่กะละมังเพื่อผสมน้ำตาลกับผสมผงวุ้นเนาะจ้า เทน้ำมะพร้าวลงไป แล้วเราก็จะไปเอาซ้อนนะจ้ะขวดเอาเนื้อมะพร้าวออก ความหวานก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะจ้ะว่าสิมักหวานน้อยหวานหลายส่ำใด อันนี้เราก็ใส่ลงไปประมาณจาก2ช้อน นี่จ้ะ คนให้น้ำตาลมันละลาย หลังจากนั้นจ้า ค่อยๆใส่ผงวุ้นลงไป เบิ่งอัตราส่วนให้มันพอดีนะจ้ะว่าเฮาสิใส่หลายส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับน้ำอย่าเทลงไปโจกทีเดียวนะจ้ะมันจะจับกันเป็นก้อน เฮาก็เทลงไปแล้วเฮาก็คนให้มันแตกเข้ากันกับน้ำตาลกับ น้ำมะพร้าว ใส่ลงไปอีกนิดนึงก็ได้จ้ะ อันนี้เฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็กะเอาเนาะจ้ะ คนให้มันแตก พอน้ำตาลเฮาละลายแล้วก็ผงวุ้นเฮาละลายแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะจ้ะเดี๋ยวเฮาก็สิไปตั้งหม้อ ต้มให้มันร้อนให้มันเดือดเลยเฮาก็จั่งเอามาเทใส่กระโปงบักพร้าวเฮา เดี๋ยวไปตั้งหม้อกันจ้ะ เฮาก็ต้มไว้สิละจ้ะเดี๋ยวช่วงที่เฮาต้มไว้นี่ก็คือเฮาก็ค่อยมันมาคนเบิ่งแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิไปขูดเนื้อบักพร้าวกันนะจ้ะ เฮาก็ขูดเอาเนื้อบักพร้าวออกจากกะลาแล้วจ้ะ พยายามอย่าเอาอันนี้ใส่ไปนำเด้อจ้ะ มันสิฝาด เฮาก็แกะออก เอาซ้อนเฮานี่แหละจ้ะ จิกๆ ออกจั่งซี้ล่ะ เพราะว่ามันสิฝาดเนาะจ้ะ มันก็สิบ่แซ่บ เฮาก็เอาออก เฮาบ่มีง่อง เฮาก็เอาใส่ซ้อนนี่แหละจ้ะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดกินง่ายๆ อยู่บ้านเฮาเนาะ ของหวาน แซ่บๆ เฮาเอาออกจ้ะ เนื้อนี่ สีน้ำตาลจั่งซี้ มันเป็นเยื่อของกะลาบักพร้าว เฮาเอาออก นี่จ้ะ เอาออกเลยนี่ เฮาก็เฮ็ดตอนบักพร้าวของเฮาให้เป็นตอนน้อยๆ พอกินแซ่บแล้วจ้ะ เฮาก็ซ้อนนี่ล่ะ จักเลย นี่ แต่ถ้าเกิดว่าเฮามีง่องนี่ มันก็สิอันนี้มาเลย มันก็สิขูดออกมาเลย เป็นตอน เป็นตอน นี่จ้ะ เฮ็ดเป็นตอนพอกินแซ่บ ช่วงที่เฮารอน้ำวุ้นที่เฮาต้มไว้นะจ้ะ มันจะเป็นน้ำบักพร้าวที่เฮาผสมไว้แล้วเรียบร้อย เฮาเอาไปต้มให้มันร้อน แล้วก็รอให้มันเย็นตัวลงมาจักหน้อยหนึ่ง เฮาก็สิเอามาเทใส่กะลาบักพร้าวเฮา เฮ็ดบ่ยากเด้อจ้านี่ ว่าแต่มีบักพร้าว แล้วก็ไปหาซื้อผงวุ้น ผงวุ้นก็สิมีตามท้องตลาดทั่วไปละจ้า เฮาก็ซื้อมาเฮ็ด นี่จ้า บัดทีนี้เฮาก็รอให้น้ำวุ้นเฮาเย็นตัวก่อนเนาะจ้า ตอนนี้น้ำวุ้นเฮาก็เย็นตัวได้ที่แล้วนะจ้านี่ เฮาก็สิเอาเนื้อบักพร้าวนี่ลงไปในกะลา อันนี้ก็สิเป็นเนื้อบักพร้าวที่เฮาแกะออกจากหน่วยนี่ จะเอาลงไป นี่จ้ะ เฮาก็จะเทน้ำวุ้นลงไป เอาแค่พอดี นี่จ้ะ ลืมบอกไปนิดนึงนะจ้ะตอนที่เรา เอาน้ำวุ้นน้ำมะพร้าวนี่ไปต้มเราเติมเกลือลงไปนิดนึงเพราะว่าวุ้นเราก็จะได้มีความหอมมัน รสชาติก็สิกลมกล่อมยิ่งขึ้นถ้าผู้ใดมีใบเตยก็ใส่ใบเตยลงไปนำก็ได้นะจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้าบัดทีนี้เราก็สิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เพื่อให้วุ้นของเราได้แข็งโตประมาณจากชั่วโมงนึงเราก็เอาออกมากินได้แล้วนะจ้าง่ายๆจ้าวุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวอ่อนสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งเดี๋ยวสิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวพอมันเย็นโตแล้วมันเป็นโตแล้วเดี๋ยวเราสิเอาออกมาสู่กันกินจ้า อันนี้ก็ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงสำหรับวุ้นมะพร้าวนะจ๊ะนี่เนื้อแน่นหนึบๆดีๆค่ะ กรึบๆเลยจ้ะ หวานนิดๆแล้วก็ หอมเนื้อมะพร้าว นี่ค่ะ ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้า ง่ายๆสำหรับวุ้นมะพร้าว หอม ชื่นใจจ้า ส่ำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะจ้า